ค่ะลายดอกกระเจียว โทนม่วงค่ะ เอ สาม นะคะ เอ สาม เอ สาม ดอกกระเจียวค่ะผิดข้างค่ะ <laughs> อากาศร้อนมากระหว่างถ่ายทำนะคะคุณผู้ชม สามสิบแปด องศาค่ะ เอ สาม ค่ะเป็นม่วงดอกกระเจียว นี่นะคะ เอ สาม สวยมากเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันเลยค่ะ เอ สาม นะคะ คลิปหนึ่งออกอากาศไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะคะหลังจากนั้นชมเฉยๆไม่ต้องโทรมาค่ะผ้าไหมไปตามหาเจ้าของแล้วสำหรับ เอ สาม ผมให้จบคลิปสิบกว่าผืนนี้แล้วรีบจับจองว่าชอบผืนไหนมากที่สุดนะคะสำหรับเต่างับท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามค่ะ นะคะ สวยมากเมื่ออยู่ในตัวคนและอยู่ในคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจว่าชอบผืนไหนรีบตัดสินใจมาด่วนเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันคุณย่าคุณยายที่รับชมทั่วไทยแล้วก็คนไทยในต่างแดนเวลาต่างกันนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแกแพทโหลดค่ะต่อไปเป็น เอ เจ็ด ลายร้อยดาวร้อยดาวมาอยู่ที่ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เอ เจ็ด ค่ะร้อยดาวท้องผ้าจะเป็นม่วงค่ะ เอ เจ็ด นะคะสวยมากค่ะคุณผู้ชมมันวาวเลยผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เอ เจ็ด ค่ะ เอ เจ็ด นะ นี่เลยค่ะ นุ่งได้เหมือนกันเพราะว่าเชิงบนเชิงล่างเหมือนกันต้นสนหัวใจนะคะ เอ เจ็ด ค่ะ สวยผืนนี้สวยมาก เอ เจ็ด นะคะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเป็นผ้าไหมมีหน้านาง ชายครุยไม่ใช่อ่ะแต่ยังไม่จบค่ะบังเอิญมาเจอผืนสุดท้ายนี้นะคะเป็นผ้าไหมมีหน้านางสองชั้นสำหรับผ้าไหม เป็นลายดอกมะเขือนะคะ นี่ นะคะ มีหน้านางจะแพงกว่านะคะเพราะฉะนั้น ไม่ใช่สุดท้ายค่ะราคาติดไว้แล้วกันเพื่อกันความสับสนนะคะสำหรับ ดอกมะเขือท้องผ้าดำแล้วก็เชิงบนเชิงล่างช้างบายสีนะคะมีหน้านางสองชั้น นะคะ สนใจทักไถ่ถามไถ่กันได้นะคะ สุดท้ายที่แกแพทสวมใส่อยู่นี้นะคะเป็นผ้าไหม สีเขียวนี่นะคะ ผืนนี้ถ้าชอบก็เอฟได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ก็ก็เป็นลายนาคีท้องผ้า สีดำนะคะให้คุณผู้ชมเลือกเองในนี้ก็มีเหมือนกันเผื่อจะชอบการสวมใส่ในช่วงเวลานี้นะคะก็ชอบตามเบอร์ที่ไกด์แพทบอกแล้วกันนะคะเนาะ นี่นะคะอ่า สนใจขอดูผืนจริงได้เลยค่ะ นี่นะอืม ค่ะสำหรับผืนนี้เป็นผ้าไหมนะคะโฮสุรินทร์เช่นเดียวกันนะคะ เขียวแต่ว่ามีตีนสิ้นบนเชิงล่างให้คุณผู้ชมเลือกเองว่า ชอบแบบไหนนะคะเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่สวยงามทุกผืนคัดมาแล้ว นะคะไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะ หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นในการที่จะนำมีมาโพสต์มีเจสวยงามแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ไวให้ไวสำหรับการตัดสินใจนะคะ เอ สิบ เป็นโฮสุรินนะคะสีเขียวเหนียวซับ นะคะโฮที่แปลว่าการมัดหมี่ที่มีขบวนการของการทอที่สลับซับซ้อนได้รับรางวัลเป็นมรดกทางด้านภูมิปัญญานะคะใน แบบการมัดหมี่แบบ แบบไม่ง่ายนะคะสำหรับเบอร์นี้นะคะสวยมากนี่นะคะ สีเขียวเหนียวซับเป็นมงคลต่อชีวิตนะคะโฮปนะโฮมีหลายแบบนะคะเป็น โฮเกียรติโฮบนเตือดนะคะ ผืนนี้สวยไหมคะนี่โฮสุรินนะคะสีเขียวเหนียวซับ นะคะโฮที่แปลว่าการมัดหมี่ที่มีขบวนการของการทอที่สลับซับซ้อนได้รับรางวัลเป็นมรดกทางด้านภูมิปัญญานะคะใน แบบการมัดหมี่แบบ แบบไม่ง่ายนะคะสำหรับเบอร์นี้นะคะสวยมากนี่นะคะ สีเขียวเหนียวซับเป็นมงคลต่อชีวิตนะคะโฮปนะโฮมีหลายแบบนะคะเป็น โฮเกียรติโฮบนเตือดนะคะ ผืนนี้สวยไหมคะนี่ต่อไป เอ แปด จ้า นี่นะคะเป็นลายดอกดาวเรือง เอ แปด นะคะ เอ แปด เดี๋ยวเอาไหม แบบนี้นะคะ เอ แปด ค่ะสวยอยู่ในตัวคนจะสวยและอยู่ในตัวคุณผู้ชมยิ่งแต่สวยใหญ่มีมิตินะคะสำหรับ เอ แปด นะคะผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เอ แปด ค่ะ เอ สี่ ค่ะลายขอเจ้าฟ้าประยุกต์นะคะท้องผ้าจะเป็น ฟ้านะคะ ฟ้าออกเทานะคะ เอ สี่ นะคะ ขอเจ้าฟ้าประยุกต์ค่ะ เอ สี่ ค่ะ นี่นะคะสวยมาก ทอสวยมันวาวคือเสน่ห์ของผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ เอ สี่ นะคะ เนี่ยเชิงบน ไม่มีแต่มีเชิงล่างเป็นเชิงช้างนะคะ เอ สี่ ค่ะสีจริงจะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะผ้าไหมสุรินทร์ต่อไปเป็น เอ หก ค่ะ เอ หก ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามนะคะ เอ หก มีเชิงคู่เชิงบนเชิงล่าง นี่ค่ะ เอ หก นะคะ เอ หก สวยมาก เอ หก ค่ะ เอ หก นะคะ เอ หก ค่ะ นี่สวยไหมคะ ดอกชบา เอ สอง ค่ะ นี่นะคะ เอ สอง นี่นะคะ สวยมากผ้าไหมสุรินทร์ค่ะเขียวเหลืองตัดกันมีเชิงคู่ค่ะ เอ สอง ค่ะ นี่นะคะ เอ สอง เอ สอง นะคะ สวยไหมคะผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่คือ เอ สอง นะคะ ปิ้งผืนที่หนึ่งกันค่ะสีเขียวเหนียวซับลายประตูวังยอดฮิตติดชาร์ตเบอร์ เอ หนึ่ง ค่ะ เบอร์ เอ หนึ่ง นะ เขียวเหนียวซับ เอ หนึ่ง นี่นะคะ สีสดมากสำหรับคนที่ชอบเขียวสดใสนะคะ เส้นพุ่งเป็นไหมบ้านเห็นชัดเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับ เอ หนึ่ง สวยไหมคะเขียวเหลืองตัดกันนี่ ทอแน่นๆนะคะ สวยมากเบอร์ เอ หนึ่ง ค่ะ นะคะนี่คือ เอ หนึ่ง ประตูวัง เลือกมาแล้วค่ะว่าทอสวยมัดหมี่สวยสำหรับ เอ หนึ่ง ค่ะ